สวัสดีครับผมนะครับคุณครูศุภชัยปานแก้วนะครับหรือว่าที่เด็กๆจะเรียกก็คือว่าครูบิ๊กนะครับสอนในรายวิชาการงานอาชีพ สอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะครับโรงเรียนแม่พาฟาติมานะครับวันนี้นะครับจะมาอยู่ใน กิจกรรมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะครับเป็นกิจกรรมที่เรานำผ้าที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เป็นเสื้อขาวนะครับที่เหลือใช้นะครับ มาแปลงสภาพใหม่ โดยการเอามาทำเป็นผ้ามัดย้อมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลงานของนักเรียนเนี่ยนะครับจะออกมา จะดีหรือว่าจะสวยหรือว่าจะรูปแบบเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันนะครับ ให้เราใส่โซดาเอสลงไป พอผสมโซดาเอสลงไปปุ๊บนะครับ ไม่ใช่ มันจะทำให้สีเนี่ยติดอยู่ได้ทนนานขึ้นนะครับ และจะอยู่สีเนี่ยจะอยู่ได้แค่1 ชั่วโมง
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับโรงเรียนแม่พระฟาติมานะครับ วันนี้มาอยู่ในรายวิชาการงานนะครับ วันนี้การงานมาสอนเรื่องการมัดย้อมนะครับ เราจะตามมาดูกันนะครับ ว่าเพื่อนมัดย้อมกันยังไงบ้างนะครับ เชิญครับ นี่คือกลุ่มแรกของเรานะครับกำลังมัดย้อมกันอยู่เลยนะครับ ขออนุญาตสอบถามนะครับ อันนี้มัดย้อมอะไรกันเอ่ย อันนี้มัดย้อมอะไรกันเอ่ย
ย้อมเสื้อครับ
อ๋อและอันนี้มัดย้อมอะไรเอ่ย
อันนี้ของเพื่อนจะเป็นลายอะไรนะ
ลายก้นหอย อันนี้อยู่ในกลุ่มที่สองนะครับ อันนี้มัดย้อมลายอะไรกันเอ่ย
ลายก้นหอย
อ๋อลายก้นหอยคล้ายๆกับกลุ่มแรกเลยสามอันนี้เป็นลายก้นหอยหมดเลยเหรอครับ อ๋อ ขอดูสักอันหน่อยได้ไหมเอ่ย อันนี้คือการวิธีการมัดเป็นลายก้นหอยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมเอ่ยลายก้นหอย อ๋อ ส่วนมากจะเน้นการเป็นลายก้นหอยนะครับ เป็นเบสิกพื้นฐานในการมัดย้อมที่ง่ายที่สุดนะครับผมต่อกันกลุ่มที่3นะครับ อันนี้กลุ่มที่3มัดเป็นลายอะไรเอ่ย
มีลายก้นหอยแล้วก็ลายแนวตั้งค่ะ
อ๋อลายแนวตั้ง ส่วนใหญ่เราจะเห็นลายก้นหอยเป็นซะส่วนใหญ่กันครับ กลุ่มที่1ถึงกลุ่มที่3ที่เราผ่านมา แต่เรายังไม่เคยเห็นลายแนวตั้งแบบนี้เลย ลายแนวตั้งนี่เราจะมัดแล้วจะออกมาเป็นแนวแบบไหนเอ่ย ตอนย้อม
เป็นถ้าสมมติว่าสวมใส่นะคะ มันก็จะเป็นลายแบบนี้เลยค่ะ
แล้วถ้าเป็นก้อนหอยอะครับ
ตามเส้นเลย ก้นหอยก็คือถ้าสมมติว่าอันนี้เป็นเสื้อแล้วเราทำลายตรงนี้นะคะลายมันก็จะออกมาตรงนี้แต่ถ้าทำลายตรงกลางมันก็จะออกมาตรงกลางค่ะ
ครับผม ครับผม เป็นอย่างนี้นะครับ การมัดย้อมของมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับผม อันนี้อยู่ในขั้นตอนการสุดท้ายของมัดย้อมนะครับ คือการเอามาตากแดดแล้วเอามาตัดแล้วก็เอามาดูลายครับ นี่คือ ลายหลังจากการตัดเสร็จและตากเรียบร้อยนะครับ จะออกมาเป็นลายแบบนี้ อันนี้เรียกว่าลายก้นหอย ครับ อันนี้ดูวิธีการตัดครับ อันนี้คือลายแนวตั้งแต่ยังไม่แห้งดี รอแห้งอีกทีแล้วเรามาดูกันว่าเป็นลายยังไงเอ่ย
เวลาเราไปซักอันนี้เรายังไม่ได้ล้างสีออก
แต่แบบนี้เราก็ต้องเอาไปซักก่อนรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้สีมันตก เพราะถ้าเราไปซักรวมกับอย่างอื่นสีมันจะตกใส่เสื้อผ้าอื่นด้วยครับ เสร็จของคนทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ โอ้สวยมากเลยนะครับ เนี่ย รู้สึกไงครับ ที่ได้เสื้อมัดย้อมสวย
ก็รู้สึกสนุกดีครับแล้วก็มือเปื้อนด้วยครับแต่ว่าก็สนุกมากครับเพราะว่าได้ทำอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็เป็นสิ่งที่อยากลองด้วยครับก็สนุกดีครับ
แล้วก็ครั้งแรกนี่ทำได้สวยมากเลยนะครับ สามารถแบบขายได้หรือว่ามีราคาได้เลยนะครับ เนี่ย การทำเสื้อมัดย้อมนี่สามารถทำเป็นอาชีพได้หรือว่าทำเป็นธุรกิจขายได้เลยนะครับ ขั้น เขาเรียกว่าไงต้นทุนต่ำแต่กำไรสูงมากครับ แต่เราก็ต้องมีความสามารถในการทำแล้วก็ต้องเรียนรู้เพื่อจะทำครับผมภาพคนต่อไปนะครับ นี่คือเพื่อนร่วมชั้นนะครับ เขาทำนาไม่ใช่แนวก้นหอย แต่น่าจะเป็นแนวตั้งนะครับ ไหนขอสัมภาษณ์หน่อยเอ่ยรู้สึกยังไง
ผมรู้สึกมันมีศิลปะครับ
ครับผม
ผมรู้สึก ภูมิใจครับ
ภูมิใจ
ที่ได้ทำด้วยตัวเอง
โอเคครับผม
ครับ
แต่นี่ครั้งแรกเลยไหมเอ่ย
นี่เป็นครั้งแรกครับ
แต่ครั้งแรกนี่สวยมากเลยนะครับ อันนี้คือตั้งใจจะออกมาเป็นลายนี้หรือเปล่าหรือว่า
ใช่ครับตั้งใจจะออกเป็นแนวนี้ครับ
โอ้โห ถือว่าเก่งมากเลยนะครับเนี่ยสำหรับครั้งแรกคนต่อไปกันนะครับ เสื้อมัดย้อมของคนต่อไปนี่ แปลกมากกว่าคนที่ผ่านมาหลายเท่าเลยครับ คนที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำเงิน70สีขาว30แต่นี้เป็นน้ำเงิน5ขาว 50% ครับ ครึ่งๆอยากรู้อันนี้ตั้งใจทำให้เป็นลายแบบนี้หรือเปล่า
อันนี้คือสุ่มเลยครับผม
อ๋อสุ่มเลยแต่เป็นการสุ่มที่ดีมากเลยนะครับเนี่ย
ครับผม
ออกมาลายที่สวยเกือบสวยที่สุดตั้งแต่ที่ดูมาเลยนะครับเนี่ย รู้สึกยังไงเอ่ย
ก็รู้สึกดีใจครับผมออกมาสวย
อ๋ออันนี้ตัวแรกที่ทำเลยไหมเอ่ย
ตัวแรกเลยครับผม
อ๋อ ทำให้รู้นะครับว่าหลายคนยังไม่เคยทำเสื้อมัดย้อมและโรงเรียนก็มีการสอนให้ฝึกฝน แล้วก็มีการทำนะครับ เพื่อจะได้ต่อยอดในการทำอาชีพได้นะครับ ปกติคนอื่นใช้เสื้อยืดแต่อันนี้มาใช้เสื้อครอปนะครับ สัมภาษณ์นะครับ อันนี้คือครั้งแรกหรือเปล่า
อันนี้คือครั้งแรกค่ะ มันก็เลยจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
ก็ถือว่าดีครับผม
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกยังไงเอ่ย
รู้สึกเสียใจที่มันไม่เหมือนเพื่อน
ก็สวยนะครับเนี่ย
สวยอยู่ค่ะนี่มีลายด้วย
ถือว่าดีครับผม
ขอบคุณค่ะ
ใช่เพื่อนทั้งคู่นะครับขอสอบถามความรู้สึกหน่อยครับว่านี่คือครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งที่สองครับ
อ๋อนี่คือครั้งที่สองของการมัดแสดงว่ามีพื้นฐานกันมาแล้ว
ก็พอมีบ้างครับ
ถึงนี่นะครับถือว่าถึงได้ทำไมมัดสวยมาก และอันนี้คือครั้งแรกเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่าครั้งที่สองเหมือนเพื่อน
ครั้งแรกครับครั้งแรกครับ
อ๋อครั้งแรกถือว่าเรานี่มีประสบการณ์อยู่คนเดียวเลย ครับผม และเรารู้สึกไงบ้างครับกับครั้งแรก
รู้สึกว่าสนุกดีนะครับแบบมันเป็นครั้งแรกอ่ะมันแบบมันดีมันสนุกดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหนูเองนะคะ ก็วันนี้นะคะได้มาทำเสื้อมัดย้อมกับนักเรียนชั้นม.6 นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะคะ เป็นกิจกรรมที่ ให้นักเรียนนะคะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ เพราะว่าการทำเสื้อมัดย้อมเนี่ยลวดลายที่ออกมาเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเด็กๆเนี่ยเขาจะเอา หนังยางนะคะมามัดทำลวดลายนะคะทำลวดลายยังไงแล้วก็เอาหนังยางมามัดนะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็คิดว่าเห็นคุณครูบิ๊กบอกว่า กิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เสื้อที่เด็กๆทำเนี่ยอาจจะได้เอาไปใช้เป็นเสื้อตอนที่ใส่ไปปัจฉิมด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์นะคะ เป็นกิจกรรมที่น่าชื่นชมมากๆค่ะ
นี่คือจบหลักสูตรของการมัดย้อมแล้วนะครับ นี่คือครั้งแรกแล้วผมเชื่อว่าไม่ใช่ครั้งสุดท้ายใช่ไหมครับครู
ถูกต้องแล้วครับ
ครับผม
เดี๋ยวครั้งถัดไปนะครับ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะพาเด็กๆ โรงเรียนแม่พระฟาติมาเนี่ยทำกิจกรรมที่น่าสนใจ ถ้าอยากจะรู้นะครับว่ากิจกรรมของโรงเรียนแม่พระฟาติมาเนี่ยมีอะไรที่จะน่าสนใจอีกเนี่ยให้ติดตามที่ไหนครับ
เพจโรงเรียนแม่พระฟาติมาได้เลยครับผม
โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย